นางสาวรัชนีคงคาลัย นางสาวสายพินจันมา นางสาวสายสมรพหลไทย นายเอกนรินทร์พระพิจิตร จ่าสิบตำรวจโอภาสศรีทิน ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นายภาสวัตรคงมณี นางสาววรางคณาศักดิ์ศรี นางสาวสมจิตแสงแจ่ม นางสาวสุธิสาบัวขาว นายเอกพงษ์โพงาม ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จ่าสิบตำรวจหญิงกันนิกามณีกล่ำ นางจินตนาสิริธนะ นางประนอมแมนมาศวิหก นางประณีเพชรคุ้ม นายปรีมนเชิดชู นางพึงใจศรีเดช นายยอดประชายอดทองดี นางสาวละออผู้สิงห์ นางสมงามอารยธรรม นางสิริรัตน์เกียรติพิริยะ นางสาวสุมาลีขำจาด นางสาวสุรีพรเชื้ออิน และ นางอนัญญาผมทอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ หายไปแผ่น หายไปแผ่น
ผู้แทนบัณฑิตขึ้นถวายของพระครับ ดุษฎีบัณฑิตอีกหนึ่งอีกสามท่านครับ มหาบัณฑิตที่นั่งต่อเนื่องนะครับอีกสามท่านเดินตามเลยเร็ว เร็วครับเดินตามเลย รอนิดครับผู้แทนบัณฑิตรอนิด รอนิดนึงครับคุกเข่าสูง นั่งคุกเข่าสูงถวายครับ บัณฑิตครับพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิต ของดุษฎีบัณฑิตและของมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยทุกประการนะครับ ปรบมือแสดงความชื่นชมเพื่อนๆและผลงานของเราด้วยครับ